ซื้อก็เหมือนอย่างกูอ่ะ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมพาดู จุดศูนย์กลางของ แคมป์ไทยกันนะครับ อันนี้เป็นแคมป์ของโอบายาชิที่ ไซต์ที่ประเทศดูไบ ที่ผมอยู่กัน ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็น โรงปูนนะครับ โรงปูนที่นี่เขาไว้กลางไซต์ ทางด้านซ้ายมือของโรงปูนในนี้ ก็จะเป็นแคมป์ไทย ทางด้านหน้าของโรงปูนจะเป็นแคมป์บังกลาเทศ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแคมป์ของอินเดีย ทางด้านหลังก็จะเป็นแคมป์ที่อยู่ของคนขับรถที่เป็นชาวปากีสถาน ก็สำหรับไซต์คนงานไซต์นี้ถ้าผมจะให้วิเคราะห์วิจารณ์กันนะฮะ จัดว่ามลภาวะเนี่ยสุดๆเพราะการที่ ไซต์ใหญ่ขนาดนี้ แล้วเอาโรงงานเนี่ย แผ่นปูนเนี่ยมาอยู่เนี่ย ซึ่งมันมีมลภาวะที่จะปล่อย ขี้ปูนปล่อยเศษปูนปล่อยผงปูนออกมาซึ่งมีผลอันตรายต่อร่างกายเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพของคนที่พักอาศัยเนี่ยอยู่ ไซต์ของเราเนี่ยเป็นไซต์ที่อยู่กลางทะเลทรายอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอากาศก็ร้อนอยู่แล้ว มลภาวะน่าจะดีกว่านี้ จากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยเขาเนี่ยไม่น่าที่จะเอาแผ่นปูนมาไว้ตรงนี้เลย ทางด้านซ้ายมือ ที่เป็นแคมป์ ของอินเดีย ตรงนั้นก็จะมีสถานที่ที่ว่าเป็น สำหรับสูบสูบน้ำเสีย ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ให้เห็นภาพตอนนี้เป็นกลางคืนอาจจะเห็นไม่ชัดไกลเพียงนู้นนะครับ เป็นบ่อขยะขนาดใหญ่ ถ้าเพื่อนสังเกตจะเห็นไฟสีแดงที่กระพริบอยู่อันนั้นเป็นโรงงานผลิตแก๊ส ก็คือ เอาขยะเนี่ยไปเผา เป็นโรงโรงเผาขยะ ขนาดใหญ่มากนะครับผมคิดว่า ใหญ่กว่าไซส์คนงานที่เนี่ยเป็นร้อยเท่า มองเห็นรถสิบล้อเนี่ยคันเล็กเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยนะ ก็คือศูนย์รวมของขยะของเมืองดูไบเนี่ยที่มาอยู่ที่เนี่ย นี่คือสิ่งที่โอบายาชิไทยทำให้ กับพนักงานนะครับที่นี่ไม่มีญี่ปุ่นอยู่นะครับญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ที่นี่ ญี่ปุ่นจะไปอยู่อีกที่หนึ่ง ที่มันดีกว่าไปโรงแรมเลยมีสระว่ายน้ำ ส่วนที่นี่ก็จะมีแค่ ที่อาบน้ำล้างหน้า ห้องนอน มีช็อปขายของของ ของชาว อินเดียอยู่สองช็อปแค่นั้นเองสวัสดิการมีรถรับส่ง สภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างแร้นแค้นกันหน่อยแต่ว่าผมว่าสำหรับคนไทยแล้วแค่นี้ก็ ยังสู้ไหว แต่นี่ที่ผมให้ดูก็คือนี่คือสิ่งที่เขาทำให้กับเราครับ ถ้าผู้นำประเทศมาเห็นก็ ช่วยดูแลกันหน่อย กูจะตายหาอยู่แล้ว โอเคแบตผมใกล้หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ คงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแค่นี้ว่าชีวิตในต่างแดนเนี่ย มันไม่ได้สวยหรูเหมือนกันเงินดีจริงแต่ว่า สุขภาพก็ย่ำแย่ไป กลับไปไทยยังฟอกปอดกันหน่อยละ โอเคขอบคุณมาก